เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel กับช่วงสายดองครองโลก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวไอเทมฟรีเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็มาจากทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้ง Login Event สามแมตช์ลุ้นไอเทมนะครับ หรือไม่ก็ออนไลน์รับไอเทมนะครับ แล้วก็ในโทรศัพท์ก็เกี่ยวด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ ดูจากหน้าตานะครับ ผมว่ามันสวยกว่าเดือนที่แล้วนะครับ สวยกว่าแต่ก็ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ แต่ข้อดีที่มันดีกว่าเดือนที่แล้ว ผมว่ามันเป็นการ์ดที่มันลุ้นทั้ง World Best และ World Legend เลยนะครับสำหรับเดือนที่แล้วมันไม่ค่อยจะมีการ์ดลุ้น World Best กับ World Legend สักเท่าไหร่ครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มเลยแล้วกัน เริ่มที่ตัวนักเตะพรีเมียมระดับหกครับ การ์ดนี้ได้มาจากออนไลน์ในโทรศัพท์นะครับ อ่า ไปเดรัสซี่ โอ้เจ็ดล้าน
Okay.
โอ้สองล้าน เอ้ยยี่สิบสองล้านก็มา โอ้โห เควินเดอบรอย โอ้ ปีแรส โอ้โห เดอบรอยมา ต่อไปครับ เริ่มที่นี่ละกัน แพ็คนักเตะรวมปีเบสสามสิบ สองใบเท่านั้น ปับ เอออีโกอิน มาผิดปีไปแล้ว โอ้โห เย็ดเป็ดก็มาผิดปีเหมือนกัน <laughs> ต่อไป อ่ะ นี่ละกัน ดับเบิลยู ซี เบสยี่สิบ เวียร่า น่า เวียร่า ไป โอ้เชฟภาพเบรกขาด ต่อไปครับ เอานี่ละกัน แพ็คนักเตะยุโรปเบสยี่สิบครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ศูนย์แปด แดง อึ๊บ โอ้ เปโดโรดริเกส แหม ต่อไปการที่เหลือคือการลุ้น World Best และตำนาน ทั้งนั้นเลยครับ เริ่มที่อันนี้ละกัน อี ซี Best สามร้อย ถ้าไม่เป็นการเรตเบล โรนัลโด อิบรา ก็ขอเป็น World Best เลยละกันครับ <laughs> Best สามร้อยมันคงจะออกอ่ะ โอ้โห เฮกเตอร์ เบเยริน โอ้ ซานเชส หัวฟูมาเชียร์ เอ้ย เฟร์นันดินโญ่ อืม ไรอันชอครอส โอ้ จิฟกิฟฟี่ซิกซัน โอ้ มันนานนี่นี่นะ โอ้ บูนันโดซิวา เบนาโดซิวา โอเค ตอนนี้ก็เหลือ สัญชาติอะไรเนี่ย นักเตะโปรตุเกส นักเตะอังกฤษ นักเตะอาร์เจน นักเตะอิตาลีครับ เริ่มที่อาร์เจนแล้วกัน เมสซี่ World Best <laughs> ไป ห้าใบครับ โอ้ย เบาวี อู้ ปาสตอเร่ ทำไมมันถูกอย่างนี้วะ นิโคลัส ไกตัน เอ้ย ดิบาร่า แล้วก็ โอ้ โรเมโร ตอนนี้ก็ สิบสอง ใบสุดท้ายครับ มีแค่สองใบเอาโปรตุเกสก่อนนะครับ โรนัลโด ไป อุ้ย ดานิโล เปเรรา ถูกชิบหาย อุ๊บ โอ้โห ริคาโด เปเรรา พี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เปเรราทั้งนั้นเลย เอาต่อไปกันที่ สี่ใบแล้วกัน นักเตะอังกฤษครับ ลีกมหาชน <laughs> ไม่เกี่ยวนี่มันเกี่ยวที่นักเตะครับ ไป ปาบ แฮร์รี่เคน โอ้ย เดเลอัลลี่ สเปอร์ สองตัวเลย โอ้ เจสซี่ ลินการ์ด แล้วก็ แฮร์รี่เคน อีกตัวหนึ่ง World Best ก็ไม่มาครับผม โอเค หกใบสุดท้ายของการรีวิว นักเตะอิตาลี อิตาลี ไป โอ้ เดี๋ยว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  บุฟฟอน โอ้ ย World Best มาซะงั้น ว้าวว้าวว้าว โอ้ร้อยแปดสิบล้านของฟรี โอ้โห ขนาดดองแค่ไม่กี่วันเองนะครับเนี่ย โอ้ World Best มาแลน สุดยอด สตูราโร อูเดโร วารัตติ เดรอซี่ แล้วก็บาซายี่ครับ ถ้าไม่นับบุฟฟอนนี้ก็นึกเรียกได้ว่า มีแต่ตัวแม่งกากๆทั้งนั้นเลยวะ ก็สำหรับผมนะครับ คิดว่าสำหรับเดือนนี้นะครับ ถ้าเกิดดองไว้เยอะๆแล้วเปิดได้ World Best อะถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับไอเทมฟรีเดือนนี้นะ แต่ถ้าเกิดดองแล้วเปิดไม่ได้ World Best ไม่ได้ World Legend เนี่ยครับ มันถือว่า ไม่น่าจะได้ตัวดีๆนะครับ อย่างที่เปิดเห็นที่เปิดไปอะครับ มันก็จะได้แต่นักเตะที่มันราคาถูกๆอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดไม่ได้เปรี้ยงป้าง World Best หรือไม่ก็ Top Player ไปเลยนี่ก็มีสิทธิ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับเดือนนี้ครับ ก็อยู่ที่ดวง แล้วแหละครับ สำหรับผมนะครับ ต้นเดือนได้ World Best มาแล้วเป็นอะไรที่ดีใจ <laughs> โอเคครับ ก็ท้ายเดือนนะครับ รอผมดองแบบจัดเต็มแล้วก็มาลุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย